ตอนที่ร้อยสามสิบเจ็ดอาจารย์กับข้า ค้างแรมข้างนอกกัน ปลายนิ้วโมรานสั่นริกเล็กน้อยหัวใจเต้นเร็วและแรงเรื่องน่าเศร้าที่สุดของบุรุษก็คือความต้องการทางเพศไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของสติสัมปชัญญะแม้ตัวเขาจะไม่ยินยอมเด็ดขาดแต่ก็ยังแข็งร้อนขึ้นมาในใจรู้สึกคันยุบยิบและชาวาบอย่างไม่มีเหตุผลเขาสบถด่าตนเองเบาๆจัดท่านั่งให้คนอื่นมองออกจากนั้นก็โน้มตัวไปตักน้ำแกงให้ชูหวันหนิงอีกขณะยื่นชามน้ำแกงปลายนิ้วมือของเขาแตะถูกนิ้วของชูหวันหนิงเขาสะดุ้งความรู้สึกชาแล่นฟ้าไปทั้งสันหลังราวกับสายฟ้ามือกระตุกน้ำแกงกระชอกออกมาเล็กน้อยชูวันหนิงนิ้วหน้าแต่ไม่ได้สนใจนักยกน้ำแกงมาดื่มลงไปบรรเทาความเผ็ดชาในปากเมื่อรานมองริมฝีปากเขาเงียบๆความเผ็ดทำให้ริมฝีปากนั้นแดงแจ้ราวกับผลไม้สดปรั่ง ท่ามกลางดงไม้บุปผาสะพรั่งเต็มกิ่งถ้าจูบลงไปก็คงจะนุ่มๆอุ่นๆชุ่มฉ่ำเพี้ยโมรานสะบัดมือตบหน้าตัวเองอีกหนึ่งฉาดเสียงดังปะ ทุกคนตกตะลึงมองเขาอย่างนิ่งงันโมรานได้สติกลับมารีบกระแอมกระเกือมเอ่ยเสียงแหบว่า ยุงมันเกาะหน้าคะโอ้พรันมีเสียงสตรีอุทานเสียงใสกังวานขึ้นมาเอ่ยอย่างตกอกตกใจฤดูใบไม้ร่วงนี่ร้ายกาจนักยุงฤดูใบไม้ร่วงนี้ร้ายกาจนักละดูดเลือดจนอิ่มเพื่อจะได้ผ่านฤดูหนาวเซียนจินพกยาขี้ผึ้งมาหรือไม่หาโมรานอึ้งไปหันไปมองตามเสียงคนที่พูดคือแม่นางหน้าตาสะสวยมีสวดทรงองค์เอียวผมดำเงาถักเป็นเปียสวมเสื้ออาวสีเขียวหยกคิ้วตาดุดวาดผิวพรรณนวลผ่องแววตากับกล้าสุกลยิ่งนักทันทีสบสายตากับโมรานก็เปลี่ยนเป็นเร่าร้อนตื่นเต้นขึ้นมาทันทีสวมเสื้อเอาเอา เสื้อท่อนบนสำหรับใส่กันหนาว โมรานตอบสนองไม่ทันไปชั่วขณะคิดในใจเพียงเออแม่นางที่เขาร้องเพลงเมื่อครู่เขานั่งทึมแต่ท่านป้านั่งอยู่ถัดจากแม่นางผู้นั้นกลับรู้ทันนางเป็นสตรีที่คลอดบุตรชายบุตรสาวมาเจ็ดคนแล้วย่อมรู้ความคิดของหญิงสาวยิ่งกว่าผู้ใดนางว่าไปตามน้ำเซียนจินไม่ได้พักอยู่ในหมู่บ้านนานหนุ่มว่านนานรอผ่านช่วงเก็บเกี่ยวไปก็กลับแล้วจะพกยาขี้ผึ้งมาทำไมลิงเอ๋อจะกลับไปเอามาให้เซียนจินสักตลับสีแม่นางชื่อลิงเอ๋อยิ้มกว้างทันทีเช่นนั้นก็ดีไว้ตอนเย็นข้าจะเอามาให้เซียนจินเอ๊ะทำไมต้องมาให้ตอนเย็นเมื่อรันยังไม่ทันได้พูดอะไรทั้งสิ้นสตรีผู้นั้นก็กระตือรือร้นสองนางนี้พูดเองตอบเอง ตัดสินใจแทนเขาเสร็จสับโมรานหมดคำพูดหันไปมองชูวันหนิงเห็นอีกฝ่ายกำลังล้วงผ้าเช็ดหน้าออกมาเช็ดคราบน้ำแกงเลอะมืออย่างเนิบช้าสีหน้ารังเกียจนิดๆโมรานไม่ถนัดรับมือสตรีจึงกระซิบกับชูวันหนิงมือข้ากระเลอะน้ำแกงหากท่านเช็ดเสร็จแล้วข้ายืมเช็ดหน่อยนะชูวันหนิงจึงยื่นผ้าเช็ดหน้าของตนให้เขายังคงเป็นผืนที่ปักดอกไห่ถังผืนนั้นโมรานจำได้ว่าผ้าเช็ดหน้าเขาใช้ในแดนดอนดอกท้อแดนทานดอกท้อก็คือผ้าเช็ดหน้าผืนนี้ชูวันนิ้งถึงจะดูเย่อหยิ่งเย็นชาแต่ว่าความจริงเป็นคนปักใจยิ่งนักโมรานเคยสังเกตในชาติก่อนเสื้อผ้าการแต่งกายและการตกแต่งภายในห้องของคนผู้นี้ไม่เคยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักในช่วงสิบยี่สิบปีแต่ถึงแม้ว่ากระทั่งผ้าเช็ดหน้าผืนนี้ก็เช่นกัน ผ่านมาตั้งนานแล้วลายปักบนผ้าก็ซีดจางหมดแล้วคนที่ชอบอยู่กับความทรงจำเก่าๆผู้นี้ยังไม่โยนมันทิ้งไป เมื่อรานเช็ดมือที่ยังมองดูผ้าเช็ดหน้านั้นอย่างละเอียดพลันพบว่าดอกไม้นั้นแม้ปักอย่างละเอียดแต่ฝีเข็มไม่ค่อยงามเท่าใดมองพบก็รู้ว่าเป็นฝีมือคนเริ่มหัดปักจึงตะลึงไปเล็กน้อยนี่น่าเป็นอาจารย์ปักเองยามว่างเมื่อรานนึกถึงท่าทางอาจารย์ขณะปั้นหน้าจริงจังทิ่มเข็มน้อยปักลายดอกไหถังนึกแล้วก็อยากร้องออกมาอย่างอดไม่ได้ขณะจะมองดูอย่างละเอียดทีๆผ้าเช็ดหน้ากระถูกชูวันนิ้งเก็บกลับไปแล้วเอาไปทำไมข้าจะชักให้ท่าน ข้าซักเองได้นะชูวันหนิงว่าพรางหยิบชามและตะเกียบขึ้นมาอีกครั้งโมราไม่อยากมองเขารนหาที่ตาอีกรีบเปลี่ยนชามข้าวกับข้าวกินชามของข้าข้ายังไม่ได้แตะภรรยาผู้ใหญ่บ้านรีบเอ่ยว่าเซียนกินกินเผ็ดไม่ได้ก็อย่ากินเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ชูวันนิ้งเม้มริมฝีปากสักพักกระลุบตาเอ่ยว่าขออภัยพรางเปลี่ยนชามข้าวกับโมรานโมรานรับชามและตะเกียบของตนมาเตรียมจะลงมือกินกลับคิดว่านี่คือชามชูวันนิ้งกินแล้วคำหนึ่งในใจรู้สึกอบอุ่นในเต้นรัวอย่างแปลกประหลาดสุดเจ้าบรรยาย เขาคีบเนื้อหมูสามชั้นที่มือเนื้อแทรกมันเข้าปากตะเกียบถูกกัดผ่านซี่ฟันเฉียดผ่านริมฝีปากอย่างผ่านๆคล้ายมีคล้ายไม่มีโลละสามร้อยบาทนะครับโลละสามร้อยชาติก่อนเลี้ยวไหลถึงขีดสุดมีเรื่องเกินเลยได้บ้างที่ไม่เคยกระทำกับชูหวันหญิงทว่าชาตินี้เพียงแค่เลียตะเกียบเขาใช้มาก่อนริมฝีปากแนบกับชามที่เขาเคยใช้เพียงเท่านี้กับรู้สึกร้อนรุ่มแผดเผายากจะทานทน แม้จะเตือนตนเองอย่างแข็งกร้าวเพียงใดแม้จะกำชับตนเองกี่ครั้งต่อกี่ครั้งว่าห้ามมีความคิดในเชิงรักๆใคร่ๆกับอาจารย์ผู้บริสุทธิ์ผุดผ่องของตนแต่ว่าหัวใจกลับเหมือนไม่ใช่ของตนเขาบังคับกายให้แต่ต้องชูหวันหนิงได้แต่ไม่บังอาจบังคับใจ ไม่ให้คิดถึงชูหวันหนิงได้ความเกลียดชังมีต่อชูหวันหนิงสลายไปนานแล้วเดิมคิดว่าหลังจากสลัดความแค้นทิ้งไปความรู้สึกที่เขามีต่ออาจารย์ก็ควรเหลือเพียงความเคารพรักแต่ดูเหมือนเขาจะคิดผิดเมื่อผ้าโปร่งสีดำแห่งความแค้นร่วงตกลงไปสิ่งที่เผยออกมากลับเป็นความรักใคร่อันชุ่มฉ่ำความปรารถนาอันเดือดพล่านเขาลอยโผล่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 อยู่กลางทะเลราคะอย่าเกาะขอนไม้แห่งสติกลับฝั่งแต่ว่าเพียงสายตาเหลือบมองมาชั่วแวบเดียวเพียงคำพูดเรียบเฉยประโยคเดียวของชูหวันหนิงก็ลากเขากลับลงเหวลึกแห่งดำกฤษณาได้ เขารู้สึกว่าตนเองเป็นบ้าไปแล้วจริงๆชูหวันหนิงไม่ชอบบุรุษดังนั้นต่อให้โมรานตายก็จะไม่มีวันแตะต้องเขารังแกเขาเด็ดขาดด้วยเหตุนี้ความปรารถนาที่แผดเผาจนกลายเป็นทะเลเพลิงจึงลุกลามเป็นมหาสมุทรอยู่ในใจท่ามกลางความทุรนทุรายเหมือนตกอยู่ในน้ำลึกไฟร้อนเขาถึงขั้นลืมสิ้นทุกสิ่งมีเพียงคนที่บริสุทธิ์ตรงหน้าผู้นี้หลับไหลอยู่ในหัวใจที่มิได้บริสุทธิ์ของเขาลมฤดูสาดพัดดังซ่าซ่าท่ามกลางกลิ่นต้นข้าวและเสียงกบร้องออบออบแอบแอบเขานั่งอยู่ข้างกายชูหวันหนิงยามนี้โมรานพันเกิดความคิดเหลวไหลยิ่งนักหากพวกเขาอยู่ด้วยกันเช่นนี้ไปชั่วชีวิตได้คงจะดียิ่งนักแต่ก่อนเขารู้สึกว่าตนขาดทุกสิ่งทุกอย่างจึงต้องแย่งชิงทุกสิ่งอย่างเหมือนคนเสียสติทว่าเวลานี้เขากลับรู้สึกว่าตนมีทุกสิ่งอย่างแล้วไม่กล้าร้องขอมากไปกว่านี้ได้อีกฤดูเก็บเกี่ยวน่าจะกินเวลาครึ่งเดือนกว่าช่วงเวลานี้ชูหวันหนิงกับโมรานจึงอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านอีเหลียงหมู่บ้านเล็กๆนี้แม้ไม่ร่ำรวยแต่การจัดแจงห้องหับเรือนพักให้ก็ไม่ใช่เรื่องลำบากเพียงแค่สภาพแวดล้อมกันดารไปบ้างภรรยาผู้ใหญ่บ้านกาดฟันแบ่งฟูกนอนนะสองชุดออกมาบอกว่าจะปูให้พวกเขาแต่ทั้งคู่รีบบอกปฏิเสธเป็นเสียงเดียวกันชูวันนี้กล่าวว่าปูฟางก็อุ่นแล้วพวกท่านเก็บไว้ใช้เองเถอะโมรานเองก็ยิ้มเอ่ยว่าถึงอย่างไรก็เป็นผู้ฝึกบำเพ็ญไม่อาจแย่งที่นอนพวกท่านใช้ผู้ใหญ่บ้านรู้สึกละอายนักรีบอธิบายไม่หยุดขออภัยจริงๆแต่ก่อนฟูกนอนมีอยู่เยอะแต่ตอนปีศาจออกอาละวาดเมื่อปีกลายไฟไหม้ทั้งหมู่บ้านข้าวของมากมายล้วนเออชูวันนี้เอ่ยว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรซ้ำยังพูดผู้ใหญ่บ้านภรรยาของเขาสบายใจอีกหลายคำจนทั้งสองจากไปอย่างงกงกเงินเงินในที่สุดโมรานช่วยชูวันนิงจัดเตียงปูฟางใต้ที่นอนให้นัดนะพยายามทำให้เตียงนุ่มที่สุดถ้าทางราวกับสุนัขบางแก้วที่วิ่งยุ่งวุ่นวายกับการคาบเบาะและหมอนไปมาอยู่ในบ้าน ชูวันหนิงพิงอยู่ข้างโต๊ะมองดูอย่างเฉยชาใช่ได้แล้วละหากเย้ายังปูต่อข้าคงไม่ได้นอนบนเตียงแต่นอนบนกองฟางแล้วโมรานถูกเขาว่าจนขัดเขินเกาศีรษะเอ่ยว่าวันนี้ฉุกละหุกไปหน่อยพรุ่งนี้ข้าจะไปหาซื้อฟูกนอนสักชุดในตลาดใกล้ๆมาให้อาจารย์หากเจ้าไปซื้อฟูกงานในนาทั้งหมดก็มาตกอยู่ที่ข้าหรือชูวันหนิงทะลึงตาใส่ข้าวเอาเช่นนี้แหละดีแล้วคำว่าพรางเดินไปดมดมดูหอมกลิ่นรวงข้าวไม่ได้อาจารย์อาจารย์กลัวหนาวได้สดไม่อาจยังไม่ถึงฤดูหนาวเลยชูวันหนิงมุ่นคิ้วจู้จี้จุกจิกมากความอะไรเช่นนี้เจ้ารีบกลับห้องเจ้าไปได้แล้วเหนื่อยมาทั้งวันข้าก็ชาไปหมดข้าจะนอนแล้ว โมรานจึงยอมจากไปแต่โดยดีชูหวันหนิงถอดรองเท้าตักน้ำจากตุ่มมาล้างเท้าขณะเตรียมจะปีนขึ้นเตียงฟางข้าวกองการเสียงเคาะประตูโมรานย้อนกลับมาอีกตะโกนอยู่ด้านนอกอาจารย์ข้าจะเข้าไปแล้วนะชูหวันหนิงเดือดจัดข้าบอกเจ้าแล้วไม่ใช่หรือต่อไปห้ามพูดว่าข้าจะเข้าไปแล้วกับข้า โมรานปล่อยให้เขาโกรธยิ้มเพร่เอาศีรษะดันประตูเปิดออกเขาไม่ได้ใช้มือผลักประตูแขนเสื้อสองข้างม้วนขึ้นจนถึงข้อศอกเผยท่อนแขนสีน้ำผึ้งแข็งแกร่งยกถังใส่น้ำสะอาดเต็มเปี่ยมเข้ามาไอน้ำร้อนกรุ่นกรุ่นพุ่งพวย ท่ามกลางไอน้ำดวงตาชายหนุ่มเจิดจ้าร้อนแรงแผดเผาเป็นพิเศษชูหวันหนิงใจเต้นรัวท่ามกลางสายตาที่เขามองมาถึงกับไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรดี โมรานยกถังน้ำหนักอึ้งมาวางลงข้างเตียงเขาใบหน้าสดใสประดับลักยิ้มอบอุ่นอาจารย์แช่เท้าเถอะเหนื่อยมาทั้งวันแล้วแช่เสร็จแล้วข้าจะนวดให้อาจารย์ค่อยเข้านอน ไม่อ่ะข้ารู้ว่าอาจารย์จะบอกว่าไม่ต้องโมรานยิ้มต้องแช่ทำงานในนาครั้งแรกจะเมื่อยเอวปวดหลังหากอาจารย์พักผ่อนไม่ดีพรุ่งนี้จะลุกไม่ขึ้นพวกเด็กๆหมู่บ้านจะหัวเราะเยาะท่านเอานะน้ำในถังไม้อุ่นจัดค่อนข้างจะร้อนลวกเล็กน้อยแต่ก็ไม่ถึงกับทนไม่ได้สองเท้าเปลือยเปล่าของชูวันหนิงแช่อยู่ในนั้นนิ้วเท้ากลมมนบอบบางข้อเท้าเนียนเกลี้ยงเกลาผิวที่ขาของเขาขาวยิ่งนักเพราะไม่ได้ถูกแดดมานานถึงขั้นเรียกได้ว่าขาวซีดโมรานเห็นแล้วพลันรู้สึกว่าผิวพรรณของชูวันหนิงดียิ่งนักเทียบกับแม่นางที่งามละออเหล่านั้นยังขาวผุดผาดเสียกว่าเสียอีกยิ่งกว่าเสียอีกลองคิดดูดีๆต่อให้เป็นช่วงสิวทงช่วงสิวทงสตรีเขาแต่งงานด้วยเมื่อชาติก่อนสัมผัสขนาดรูปไล้ก็ยังเทียบชูวันหนิงไม่ได้ทุยนี่นี่นี่ข้าคิดอะไรอยู่วันนี้ดังนั้นระหว่างชูวันหนิงกำลังแช่เท้าโมรานก็นั่งอ่านหนังสืออยู่ฝั่งตรงข้ามโต๊ะหนังสือนี้เขานำมาเองมีตำราเคล็ดวิชาเซียนเกี่ยวกับการรักษาที่น่าเบื่อจำนวนหนึ่งในห้องเงียบมาก เงียบจนสองคนผ่อนลมหายใจออกมาช้าๆไม่รู้ตัวเพราะไม่อยากให้อีกฝ่ายได้ยินในห้องจุดเทียนหนึ่งเล่มเปลวเทียนเท่าเมล็ดถั่วได้ยินเสียงขาชูวันนิ้งขยับกวนน้ำในถังเป็นครั้งคราวเสียงดังจอกแจกจอกแจกข้าแช่เสร็จแล้วไม่เมื่อยแล้วเจ้ากลับไปเถอะโมรานยังดึงดันอย่างยิ่งเขาไม่ทางเชื่อคำว่าไม่เมื่อย ไม่ทรมานของชูวันหนิงอีกแล้วเขาวางตำราย่อตัวคุกเข่าลงข้างเตียงชูวันหนิงขวาขาข้างหนึ่งที่กำลังหดกลับไปชูวันหนิงขึ้นมาแววตาสื่อเจตนาไม่ยอมให้ปฏิเสธนวดให้อาจารย์เสร็จข้าค่อยกลับชูวันหนิงอยากถีบถีบเขาสักทีให้เขาไสหัวกลับไปให้เร็วจะได้ไม่ต้องพึมพำอะไรกับตัวเองต่อหน้าตนแต่มือจับขาตนทั้งแรงเยอะทั้งหยาบกระด้างหนังด้านตรงง่ามนิ้วโป้งและฝ่ามือแนบติดผิวของเขาขาของเขาสัมผัสไวเป็นพิเศษหลังจากแช่น้ำร้อนชั่วขณะนั้นรู้สึกจักจี้ขึ้นมานิดๆจนอยากหัวเราะเรี่ยวแรงทั้งหมดจึงถูกใช้หมดไปกับการกลั้นหัวเราะพลาดโอกาสสุดท้ายในการกอบกู้ความน่ายำเกรงของตนและไล่โมรานไปโดยปริยาย โมรานนั่งพับขาเอาขาของเขาวางพาดบนตักก้มหน้าหลบตาบีบนวดให้อย่างใส่ใจและอดทน อาจารย์ในนาน้ำเย็นมากกระมังเขานวดพรางถามพอไหวนวดพวกใบไม้กิ่งไม้ก็เยอะท่านดูนี่สิเป็นรอยถลอกหมดแล้ว ชูวันหนิงมองดูด้านขาขาขวาของตนมีรอยเล็กๆรอยหนึ่งจริงๆรอยแผลเล็กๆน้อยเท่านั้นข้าไม่รู้สึกอะไรเลยพกยาทาบาดแผลมาด้วยอาจารย์รอสักครู่ข้าจะไปเอามาทาให้ท่านยาท่านป้าปรุงใช้ดีมากคืนเดียวแผลก็สมานเขาว่าพรางออกจากประตูห้องไปห้องเล็กของเขาอยู่ตรงข้ามกับชูวันหนิงระหว่างกลางขั้นด้วยลานเล็กๆเดินเพียงสิบกว่าก้าวเขาวิ่งไปวิ่งกลับในเวลาไม่นานนำยาทาแผลกลิ่นหอมตลับหนึ่งมาด้วยต้องซ้ำออยถึงเพียงนี้หรือซ้ำออยที่ใดกันหากแผลเมื่อยเปื่อยแผลแผลเปื่อยอักเสบจะแย่เอาอาจารย์มามาอาจารย์นี่ยื่นขามาให้ข้า ชูวันนี้ค่อนข้างขัดเขินเขาอยู่มาหลายปีขาคือจุดสงวนที่สุดยามปกติมักสวมเสื้อผ้ามิดชิดเรียบร้อยย่อมไม่ทางเปลือยเท้าเพ่นพ่านไปทั่วนี่คือผิวหนังส่วนที่แทบไม่เคยมีใครได้เห็นทั้งยิ่งมีผู้ใดได้เคยสัมผัสแต่คนไม่รู้ย่อมไม่กลัวเขาไม่รู้ว่าการถูกอื่นนวดขาให้นั้นเป็นอย่างไรนั้นจึงยอมให้โมรานนวดไม่คาดว่าจะเป็นความรู้สึกปวดแปรบแล่นพร่านจนชาหนึบในใจเหมือนมีมดกำลังกัดแทะดังนั้นตอนที่กำลังจะยื่นขาอีกข้างหนึ่งไปให้จึงลังเลเล็กน้อยโมรานมองสองขาขาวผ่องถูกปกปิดอยู่ใต้ชายเสื้อคลุมน้ำร้อนทำให้ขาทั้งสองซับสีเลือดขึ้นมาเล็กน้อยข้อเท้าของชูผันนิงงามได้รูปเล็บเท้าแวววาวเหมือนแผ่นน้ำแข็งชั้นบางๆบนผิวทะเลสาบในฤดูเหมันทางใต้แต่ว่าปลายนิ้วบนเพิ่งแช่น้ำเป็นสีแดงอ่อนๆ เหมือนดอกไหถังตูมรอผลิบานใต้ชั้นน้ำแข็งโมรานประคองดอกไหถังอุ่นดอกนั้นไว้ในฝ่ามืออย่างอ่อนโยนและเคารพเขารู้สึกว่าไหถังนั้นกำลังสั่นไหวเล็กน้อยในมือตนกลีบดอกไว้ระริก พลันอยากก้มจุมพิตมันไม่ให้ต้องลังเลไม่ให้มันต้องลังเลไม่ต้องกลัวให้มันกรำจายกลิ่นหอมหวนคลี่กลีบบานออกมา อาจารย์มีอะไรเหรอเขารู้สึกเหมือนเสียงชูวันหนิงจะแหบพร่าอยู่บ้างคล้ายถูกความปรารถนาอันลึกล้ำเข้มข้นกดทับดอกสะพรั่งเต็มกิ่งจนดอกไม้แทบทานรับไม่ไหวน้ำค้างเจียนจะพร่างพรมลงบนผืนดินโมรานพลันเงยหน้าขึ้นยามนี้แสงเทียนส่งเสียงประทุดังเปรี้ยปราสะเก็ดไฟแตกออกน้ำตาเทียนไหลลงมาช้าๆเขาสบสายตากับชูวันหนิงพอดีท่ามกลางแสงเทียนสลัวดวงตาของทั้งคู่ลุกโรดเปี่ยมด้วยเพลิงราคะและกระแสทานวสัน เจ้าเออชูวันหนิงหลุบตาเอ่ยอย่างเฉยชาว่าจ้ากะจีขาเจ้าเร็วๆหน่อยสิโมรานหน้าแดงเคราะห์ดีที่ผิวคล้ำแดดจึงไม่ค่อยมองไม่ค่อยออกเขารักคำว่าอ๋อคำหนึ่งก้มหน้าถ่ายยาให้หน้าแดงหูแดงไปหมด ลูกกระเรียกในหูกลับได้ยินคำพูดเจ้าเร็วๆหน่อยเจ้าเร็วๆหน่อยดังก้องซ้ำไปซ้ำมาเร็วๆหน่อยเร็วๆเข้าหน่อยลูกกระเดือกของเขาขยับมองผิวเนียนนุ่มตรงหน้าเขานึกถึงเรื่องเมื่อชาติก่อนยิ่งนึกยิ่งชัดเจนเขานึกถึงที่นอนยุ่งเหยิงในตำหนักอูซานหมอนผ้าห่มสีแดงสดขับเน้นชูวันหนิงยิ่งขาวซีดกว่าเดิมทั้งสองลุกเร้านัวเนียกันรากษัตริย์ป่าที่ติดกันเคล้าเสียงหอบหายใจและเสียงคำรามเบาๆทำให้ภายในตำหนักใหญ่อวนไปด้วยความตึงเครียดอันดิบเถื่อนเขานึกเสียงกลางอู้อี้ของชูหวันหนิงเสียงนั้นเหมือนน้ำแข็งที่ลุกร้อนด้วยกระแสแห่งความใคร่แปรเปลี่ยนเป็นธารน้ำอ่อนละมุนเจ้าอย่าเล่นบ้าอ้าอูอาอูอาเสียงของชูหวันหนิงรากระดังอยู่ข้างหูเขานี่เองโมรานพลันหลับตาลงคิ้วขมวดมุ่นในที่สุดตอนนี้เขาก็จดจำสิ่งหนึ่งได้อย่างชัดเจนเขาอยากดีต่อชูหวันหนิงทว่ามันช่างยากเหลือเกิน หากอยู่ห่างกันก็กลัวให้ความอบอุ่นแก่คนผู้นี้ไม่ได้กลัวจะดูแลเขาได้ไม่ดีหากอยู่ใกล้กันเขาก็ระงับเพลิงร้ายในใจไม่อยู่ขาดสติไปเพียงเล็กน้อยก็ถูกแผดเผาจนมอดไหม้เขากลัวว่าตนจะทำเรื่องที่เลยเถิดเกินขอบเขตก็อยากขึ้นทับชูวันหนิงต้องการชูวันหนิงแม้กระทั่งในชั่วขณะนี้เขาพลันรู้สึกว่าสิ่งที่ตนอยากทำไม่ใช่นั่งทายาบีบนวดขาให้ชูวันหนิงคนคนนี้อยู่ตรงหน้าเขานี่เองนั่งอยู่บนเตียงพละกำลังของเขาในตอนนี้ไม่ด้อยไปกว่าในอดีตมากนักแล้วชูวันหนิงไม่มีทางสลัดเขาหลุดได้แน่เขากระหายครอบครองชูวันหนิงกระหายกดคนลงบนเตียงกระหายจนลำคอแห้งผากกระหายจนความต้องการแผดเผาจนทรมานเขากระหายที่จะพรมจุมพิษทั่วตัวชูวันหนิงเขากระหาย อาจารย์ทาเสร็จแล้วเขาตะโกนออกมาแทบจะดังลั่นทำเอาชูหวันหนิงสะดุ้งโยง มีเพียงโมรานที่รู้ว่าแผ่นหลังของตนชุ่มไปด้วยเหงื่อเขาพลันรู้สึกเสียใจอย่างยิ่งเหตุใดจึงไม่อาจดีต่อชูหวันหนิงอย่างบริสุทธิ์ใจเหตุใดจึงไม่อาจดีต่ออาจารย์อย่างจริงใจเหตุใดจึงสลัดความเร่าร้อนแผดเผานั้นไม่หลุดชูหวันหนิงชูหวาดหนิงปรมาจารย์อี้เหิงอาจารย์ของเขาคือคนที่หยิ่งทะนงที่สุดในโลกหากรู้ว่าศิษย์ของตนมีความในใจเช่นนี้ต่อตนเองจะเกิดความเดียดฉันดูแคลนสักเพียงใดสองชาติภพแล้วข้าไม่อยากให้ชูวันหนิงดูถูกข้าอีกชูวันหนิงสวมถุงเท้าเสร็จแล้วเวตลอดเวลานี้โม่หรานเอาแต่เพียงก้มหน้านิ่งอยู่ตลอดดูเหมือน สุนัขบางแก้วแสนรู้เชื่อฟังคำสั่งตัวหนึ่งมีเพียงตัวเขาที่กระจ่างว่าสิ่งที่ค้างอยู่ในใจตนก็คือม้าป่าละโมบตัวหนึ่งผ่านไปสักพักโม่หรานก็ระงับความร้อนระอุในใจลงอาจารย์พักผ่อนให้เต็มที่นะหากพรุ่งนี้ไม่สบายที่ใดท่านก็อย่าเกี่ยวข้าวเลยข้าคนเดียวทำส่วนของสองคนก็ได้ชูวันหนิงยังไม่ทันกล่าวอะไรกินเสียงหวานหยาดเยิ้มดังมาจากด้านนอกโม่เซียนจีนโม่เซียนจีนท่านอยู่หรือไม่ท่านนอนหรือยัง จบตอนนะครับ ขณะนี้ทางช่องของลุงโตโน่ก็เปิดรับโดเนทหรือว่ารับบริจาคเพื่อสนับสนุนเป็นแรงใจให้ลุงโตโน่ได้ที่พร้อมเพย์นะครับหมายเลขพร้อมเพย์เบอร์โทรก็คือ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า กราบขอบพระคุณ มิตรรัก แฟนของ แฟนนิยายของลุงโตโน่ทุกๆท่านนะครับขอบคุณครับ